มันเป็นอะไรล่ะอากาศมันเหลียวเบิ่งมันบ่จ้าดตามันก็ สบายใจอะผมว่า
เฮามาเฮ็ดนี่เฮาก็รู้สึกว่าเฮาก็อยู่ได้อยู่นำสวนนำไร่เฮาไป
ครับ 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 ได้อยู่มื้อละพัน 2,000 บาทเฮาอยู่สวนของนี้น้อยเป็นเล็กมีคนแล่นเข้ามา เก็บผักหวานให้เขาแหน่2 โล 3 โลเฮาเก็บคนเดียวแค่ชั่วโมงกว่าๆเฮาก็ได้แล้ว
อืม2-3 พันนี่ก็เอาบ่ยาก
ครับ
อืม
ก็ได้เรื่อยคุมื้อ ถ้ามีผักหวานแล้วสิ อีก 2-3 มื้อนี่บ่ได้อยู่ซื่อละเก็บแต่ผักหวานอย่างเดียว เก็บขาย
ถ้าพ่อมาอยู่ในสวนนี่ความสุขของพ่อคือหยังคะที่
ความสุขก็คือเห็นนี่แหละครับเห็นเขาเฮ็ดได้ผักหวาน มันมีรายได้ เห็นเขาเฮ็ดได้มันก็ เป็นสุขใจล่ะครับ
อืมค่ะก็ อยู่ไปกับอันนี้ถ้าสมมุติว่าสิให้พ่อไปอยู่ในเมืองเอาบ้านหลังใหญ่ๆให้พ่อสิไปอยู่บ่
อยู่บ่ได้หรอกครับผมไปมาเบิ่ง
บ้านหลังใหญ่ๆไปอยู่กินข้าวอยู่นำห้างหรูหราจั่งซั้น
ครับครับ
แล้วก็แลกกับสวนผักหวานสิพ่อสิเอาบ่
บ่ครับ
ฮะ
บ่
ฮ้วยคือบ่เอา
<laughs> มันคนบ่เคยอยู่จั่งซั้นเนาะผมบ่เคยอยู่จั่งซั้นหาไปอบรม เป็นหัวหน้ากลุ่มศูนย์ม่อนไหมอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่โรงแรมใหญ่เพชรบูรณ์ผมก็โอ้ยอึดอัดนาน แจ้งนานค่ำนานมืด
<chuckles>
<laughs> โรงแรมหรูหราของเพชรบูรณ์เลยล่ะผมไปมาวังกลางเดือนน่ะ
ค่ะ
เขาให้ไปนอนอยู่โรงแรมใหญ่โอ้ตายตายนาน
เอาเงินมาแลกให้ก็บ่เอาแล้วว่าติ
<laughs>
มาอยู่สวนดีกว่าติ
อยู่สวนนี่สบายนอนไสก็นอนได้ผมห่าเที่ยผมก็เอาเต็นท์มานอน
อ๋อค่ะอากาศดีเด้อเนาะค่ะอยู่นี่เนาะ
ครับ เอาเต็นท์มานอนอยู่กลางในกลางไร่กลางหยังซี้ผมก็มานอน
อืม ผู้ที่เอาบ้านเอาเงินเอารถของดีๆมาแลกให้ไปอยู่ในเมืองก็บ่ไป
ครับมันบ่เคยอะครับมัน เกิดมาเป็นคนทุกข์มาแต่ผัดใดมันก็เลย จนมาตลอดอยู่บ้านเก่าแห่งจนครับอยู่บ้านอำเภอหนองสองห้อง
เออ
จนมาสุดๆแล้ว
เดี๋ยวนี้บ่จนแล้วนี่
เดี๋ยวนี้ก็มีพอได้ใช้ซึ
โอ้ยบ่ปี
<laughs>
ละเป็น ล้านเนาะ <laughs> ปีละเป็นล้านเลย
พอได้ใช้ครับ
เออโอ้ เงิดอ่อนซ้อนผักหวานนี่งามอีหลีเด้พ่อนี่อันที่เขาแตกขึ้นมาใหม่ๆนี่แหม ยอดไหมสวยมากเลย ป๊าดต้นนี้นะ
โอ้โหเก่งอะผมอะผู้หญิงแฟนผมผมยังค่อยบอกเก่งหมอลำเก่า
<laughs> เราเป็นหมอลำพร้อมติ
ครับอำเภอนาเสียกต้นน่ะ
อ้าวบ่เอ้าจั่งใดจั่งได้มาอยู่นี่คะ
ใช่ครัวมาทั้งอยู่ทั้งนี้ก็จังว่าเห็นกันอยู่
อ๋อ มาพบรักกันอยู่นี่ตัวนี้ อืม
พี่น้อง หัวหน้าก็อยู่เงี้ยตัวพญสุวรรณหมอลำก่อนน่ะพญสุวรรณพญสุวรรณน่ะ อำเภอนาเสียด
โอ้หนู
หมอลำดังหมอลำก่อนดัง
<chuckles> บ่รู้จัก
ก็นี่แหละหลานสาวพญสุวรรณ
ติ หนูสิไปถามพ่อหนูพู้นล่ะหนูบ่รู้จัก
<laughs> ต้องถามพ่อถามแม่พุ่นแหละเพิ่นจังสิรู้จักดีพญสุวรรณพญสุวรรณนั่นน่ะ
อืม
นี่หลานสาวพญสุวรรณ
อืม อืม
ศิษย์พญสุวรรณพร้อม
มื้อหลังชวนเลาไปนี่ต้องให้เลารำให้ฟังพร้อมเดะนี่
เป็นวิทยากรในอำเภอตัวครับ
โอ้ติ
ในอำเภอเพิ่นมีการประชุมมีการอบรมอหย่างแก้น่ะเป็นผู้เป็นวิทยากรน่ะ
อ๋อ แม่คำพุดนี่เนาะก็คักอีหลีเดะ ป๊าดหนูออนซอนบักหุ่งพ่อนี่ ดกคักดกแหน่ดกตั้งแต่นี้จนไปถึงนี่แตกออกมานี่ก็ยังดกอีกอยู่
มันล้นไปล้นเต็ม
โอ้หล่นเต็มพื้นอีกนี่แหม มันขึ้นไปจนว่าฮอดพู้นแหม แล้วยัง มีง่าออกมานี่ก็ยังออกมาอีก <chuckles> ดินมันดีรึจั่งใดนี่
ผมไม่ได้ปลูกเลยครับ
ธรรมชาติบ่
มันล้นออกไปนกหนูคาบกินไปก็เกิดไปผมฉีดยาฆ่าหญ้าใส่ซื้อในฟาร์มมัน
อ๋อ <chuckles> อ้อ
แต่มันหลายโพด
ป๊าด ดกมาก งาม ความลงตัวตามธรรมชาติของ ผักหวานป่าแล้วก็สวนมอน อืม เงินหลายๆก็บ่มีค่าส่ำสวนเนาะ อืม